สวัสดีจาก A B HK Farm นะครับผมกระต่ายสายเนื้อกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้นะครับเราจะ มา รักษานะครับ โรคเชื้อราในกระต่ายนะครับหรือโรคเรื้อนนะครับผม ซึ่ง ชุด ที่ยาเนี่ยที่เราจะรักษานะครับเราลองมาหลายตัวนะครับ ตั้งแต่หลักพัน หลักพันเราก็เคยซื้อลองนะครับหลักพันหลักร้อยนะครับผม แต่เรามาหายที่ราคาหลักสิบนะครับผม ตัวยานะครับผมที่เราจะบอกเลยก็คือ เราใช้ตัวนี้นะครับผม B แมกตินนะครับผม B แมกติน แล้วก็ สลิงหนึ่งซีซีนะครับผมเข็มเบอร์ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งนิ้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เอาตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นกระต่ายของลูกค้านะครับผม ที่เรารับซื้อเนื้อมา แล้ว เขารักษาไม่ได้ไม่เขาไม่เคยรักษานะครับ เราก็ เราก็เลยว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว เรารักษาเดี๋ยวเรารักษาให้ เดี๋ยวเราจะรักษาให้นะครับผม อ่า ซึ่งตัวนี้เป็นเยอะมากนะครับเริ่มเป็นเยอะมากอ่านี่นะครับเป็นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะทำการฉีดนะครับผม ตัวยานะครับที่เราจะฉีด เราจะฉีด กระต่ายตัวเนี้ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณที่สองกิโลหกไม่น่าขาด เราก็กะกะเอาแล้วกันนะครับ โรงเรือนอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโรงนี้มันเป็นโรงที่ สำหรับที่เราเก็บกระต่ายที่ ที่อ่าไม่ค่อยคือพูดง่ายๆว่ากระต่ายที่ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับอยู่ที่นี่ เป็นโรงที่เราเก็บแล้วก็โรงเป็นที่เรา รับซื้อนะครับเราซื้อเราก็จะเก็บไว้นี่เราจะไม่เอาเข้าโรง โรงข้างบนเรานะครับผมเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับโรงข้างบนเลยสำหรับกระต่ายที่เราซื้อมา เราจะใช้ตัวยาอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะครับผม ศูนย์จุดสาม เราก็จึงนี่ครับใต้ผิวหนังน้องนะครับแล้วเราก็ฉีด เวลาฉีดนะครับยา พยาธิเนี่ยให้ให้ฉีดระหว่าง ขาหน้าขาหลังเนี่ยครับเอ้ยไม่ใช่ขาหน้าหลังขาซ้ายขาขวานะครับเพราะช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เวลากระต่ายเขา เขาเดินนะครับ เวลาเขาเดินเขาเคลื่อนไหวอ่ะ ส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เขาขยับ หรือจะฉีดขาหลังนี่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาขยับอ่ะ ตัวยานะครับ มันจะกระจายกระจายเข้าเต็มตัวเลย อ่า ตัวนี้เป็นเยอะ แล้วของลูกค้าชุดนี้เป็นเยอะมากครับ แต่ลูกค้าบอกว่ารักษาไม่เป็น อ่า เราทำการฉีด ตัวนี้ก็เป็นน้อยหน่อยนะครับ มันก็เป็นน้อยหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกัน ฉีดเท่าเดิมนะครับ ศูนย์จุดสาม เดี๋ยว อ่า แล้วเราก็เดี๋ยวเรามาลองชมอีก เดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่ อี พี สองนะครับผม อี พี สอง วันนี้เราฉีด ฉีดแล้วนะครับ ก็คือจบไปนะครับสำหรับวันนี้ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน อี พี สองอีกรอบนะครับผม
สวัสดีค่ะ A B N H K Farm นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกระต่ายตัวที่เป็นเรื้อนแล้วมีการรักษาไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ อ่า จะเป็นกระต่ายตัวนี้นะคะ ที่เรารักษาเรื้อนไปเมื่อน่าจะประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ฉีดยาไปแล้วหนึ่งเข็มนะคะ แล้วแล้วผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ เราเห็นว่ามันเริ่มหลุด วันนี้เราจะมาฉีดอีกหนึ่งเข็มนะคะ นี่นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเชื้อราที่เริ่มหลุดของน้องเขานะคะ เห็นไหม จะเห็นได้ว่าที่หูเขาตอนนี้หายไปแล้ว เหลือตรงจมูกเขานะคะ อันนี้เหลือตรงจมูกเขานะคะ แล้วก็เหลือตรงที่เท้านะคะ ดูนะ ตรงที่เท้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นเยอะมากที่สุดเท่าที่เราเคยรับเข้ามานะคะ เหมือนเดิมยาตัวนี้นะคะ เราใช้ยาตัวนี้นะคะ ครั้งที่แล้วฉีดไปแล้วหนึ่งเข็ม ครั้งนี้จะเป็นการซ้ำนะคะ เราจะใช้แค่ ศูนย์จุดสาม นะคะ ศูนย์จุดสาม นะคะ เหมือนเดิม เราเห็นเขาหลุดเรามาฉีดซ้ำนะคะ เพื่อให้เขาหายขาดนะคะ บางตัวหายขาด บางตัวกลับมาเป็นซ้ำนะคะ สามารถเป็นซ้ำได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าพยาธิในตัวเขาอะไม่หมดนะคะ ศูนย์จุดสาม นะคะ ฉีดได้เลย ใต้ผิวหนังนะคะ ฉีดใต้ผิวหนัง อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นเยอะกว่าเขาเลยนะคะ อ่า แค่นี้เอง นะ
สวัสดีจาก A B H K Farm นะครับผมกระต่ายสายเนื้อกำแพงเพชรนะครับผมเอาวันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ อี พี สาม นะครับในการรักษาเชื้อรานะครับ อ่าถ้า คลิปแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเยอะมากนะครับที่หู อ่าอยู่ที่ อี พี หนึ่ง นะครับผมตัวนี้เป็นเยอะมากนะครับ ที่หู ง่าม ง่ามเท้านะครับผมตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เริ่มทำการรักษานะครับ วันที่ห้านะครับ วันที่ห้า กุมภาพันธ์นะครับผม วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับผม อ่าพอวันที่ห้ากุมภาพันธ์ฉีดเข็มแรกนะครับผมเราฉีดไปที่ ศูนย์จุด สาม นะครับผมอ่าก็คือยาตัวนี้นะครับผม นี่เลย เราฉีดนะครับ นี่ครับยาตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม เข็มแรกนะครับ แล้วก็ผ่านมาประมาณวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผม วันที่สิบเจ็ด เริ่มหลุดนะครับผมแผลเริ่มหลุดอ่าพอเริ่มหลุดปุ๊บ เราก็ทำการฉีดอีกนะครับแต่เราฉีดรอบอ่าเข็มที่สองเนี่ยวันที่สิบเจ็ดกุมภานะครับ อีก ศูนย์จุดสาม นะครับผม อ่าพอเริ่ม ศูนย์จุดสาม นะครับผม แล้วก็ หลุดหมดนะครับผมสิบเจ็ดนะครับประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่ประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ เริ่มหลุดหมดแล้วพอเริ่มหลุด อันนี้เราจะมาซ้ำเข็มสามนะครับผม อ่า อันนี้เราจะมาซ้ำเข็มสามนะครับเพราะว่า เห็นไหมครับเริ่มหลุดแล้วหลุดหมดแล้วขนใหม่เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราจะมาซ้ำเข็มสามเลย เอาเข็มนี้เราไม่ต้องฉีดเยอะนะครับเอาแค่ ศูนย์จุดสอง พอนะครับผม เข็มที่สามนะครับ ศูนย์จุดสอง ฉีดจับเลยครับ ซ้ำอีกหนึ่งเข็ม อ่า บางคนนะครับบอกว่ารักษายังไงเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับผมบางตัวที่รักษาไปนะครับตัวนี้นะครับ อ่าไม่ได้เป็นตัวแรกที่รักษานะครับ อ่าถ้าใครต้องย้อนกลับไปดูตรง อี พี หนึ่งนะครับว่าเป็นเยอะมากตัวนี้เยอะจริงๆ แต่ช่วงที่น้องเป็นนะครับฉีดเข็มแรกอ่ะบางทีเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับเราก็ เราก็ต้องมีการนะครับดูนะครับถ้าเขาไม่กินอาหารเราก็ต้อง อ่าให้หญ้าสดนะครับให้หญ้าสดเขา อ่า ถ้าหญ้าสดเราต้องดูถ้าเขาหญ้าสดเขา ยังไม่กินอีกเราต้องคอยดูว่าเขาจะกินไหม อ่าพยายามให้เขากินอาหารกินหญ้านะครับเพราะว่าช่วงที่เขาเป็นเนี่ย เขาต้องใช้พลังงานเยอะนะครับเพื่อไปซ่อมแซมสิ่งที่มันเนี่ยที่มันสึกหรอไปนะครับเนี่ยเขาต้องใช้อ่าแต่ตัวนี้เริ่มกลับมากินนะครับตอนแรกๆสามวันแรกนี้ไม่กินอะไรเลยครับ แต่เราก็ยังกินหญ้าสดกินน้ำอยู่ปกตินะครับผม อ่า เนี่ยอาการน้องเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มกินปกตินะครับผม ก็เป็นวิธีการรักษาอีกอ่าอีกอย่างนึงนะครับที่ทางฟาร์มใช้มาประจำนะครับผม อ่า อ่า ส่วนการกลับจะกลับมาเป็นหรือเปล่านะครับเราต้องคอยดูนะครับผม ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับอย่างอ่าคลิปแรกนะครับผมตัวนี้ เป็นกระต่ายของลูกทีมนะครับผม ที่เราไปรับซื้อมาแล้ว เขาบอกว่าเขารักษาไม่เป็นก็พอดีเลย คือว่าเพื่อนๆอยากได้อ่าการทำ อ่าวิธีการรักษาโรคเชื้อรานะครับแล้วเป็นเยอะ เราก็เลยเอามาทำคลิปให้ อ่าให้นั่นนะครับผม ตัวยาตัวนี้นะครับ เราเราใช้มาหลายหลายตัวนะครับ แต่เรามาจบที่ตัวนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผม เราไม่มีขาย ถ้าใครสนใจยาตัวนี้นะครับเราไม่มีขายนะครับผมแต่เราจะ แจกนะครับไม่ว่าในจะอยู่ในระบบเพื่อนฟาร์มหรือไม่ได้อยู่นะครับผมแต่เราจะที่เราแจกอะมันจะเป็นขวดสิบซีซีนะครับผมจะฉีดกระต่ายได้ประมาณรักษาได้ประมาณสิบ สิบกว่าตัวนะครับผม สิบกว่าตัว อ่าแต่เราจะแจกฟรีนะครับค่าจัดส่งอะไรเราก็ส่งให้ฟรีหมดนะครับผมแต่คนที่ อ่าคนที่ตอนนี้นะครับที่กำลังเจอปัญหา เจอปัญหา ในการเป็นนะครับอ่าของที่ฟาร์มที่ใครกำลังเป็นอยู่นะครับให้ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้เราในแชทนะครับผมเราจะส่งนะครับส่งไปให้ ห้าท่านแรกนะครับ ผมจะส่งไปห้าท่านแรกก่อนแล้วเดี๋ยวจะทยอยที่หลังนะครับแจกฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ลองไปใช้ดูนะครับลองเปิดใจดูครับตัวนี้ การันตีคุณภาพนะครับ เพราะว่าที่ผมได้สูตรนี้มาก็คือลุงนะครับที่เขาเลี้ยงกระต่ายมายี่สิบกว่าปีนะครับเขาใช้บอกเขาใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้หาย อ่าเดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็ ถ้าไม่ไม่เข้าใจสงสัยอะไรก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นเยอะนะครับเดี๋ยวดูอีกตัวนึงอีกตัวนึงรักษาวันเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นน้อย ที่วันนั้นที่รักษาคู่กันนะ อันนี้ก็เริ่มหาละยังเป็นนิดหน่อย เดี๋ยวตั้ม